ครับอยู่ก็เกษตรข้างบ้าน channel นะครับ อยู่กับตะนวยครับ ครับวันนี้มาดู นี่ครับ น้ำครับฝนตกแรงมากเลย ตัวมืดแล้วครับนะครับ น้ำมีแตน้ำครับไปไหนก็มีแตน้ำครับ ปีนี้คือจะไม่ได้ไถแล้วครับนะครับดู <laughs> น้ำท่วมมืดแล้วครับ ครับ <laughs> ไม่มีเหลือ จะไถหวานจะไถแบบไหนครับ ไถไม่ได้แล้วครับ ทุกวันนี้มีแต่รถไถใหญ่แล้วครับรถไถน้อยก็ไม่มี มีแต่รถไถใหญ่ครับรถไถใหญ่ลงก็จมนะครับ ไถไม่ได้ครับจะหารถไถหน่อยกันไหนครับใครก็มีใครเขารับจ้างนะครับ ทุกวันนี้ เขาหายากเลยนะครับ ลำบากนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมครับนาปีนี้ครับ ลำบากครับลำบาก ท่วมเลยครับแรงครับ แรงมากครับวันนี้ครับ แรงเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าสักมั้งครับ <laughs> ครับ มีแตน้ำครับ อันนี้นะผม ผมไถแล้วนะครับ อันนี้ครับแต่ว่า มีแตน้ำครับน้ำท่วมหมดแล้วครับ ไม่มีโอกาสแห้งหรอกรู้เลย น้ำคักน้ำแม่น เปิดลงก็เปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาก็ท่วมหมดกันครับนี่ ยิ่งเปิดก็ยิ่งท่วมเลยครับ <laughs> ไม่รู้ทำไงแล้วครับนี่ครับ น้ำครับ ดูจะได้ทำไหมครับนาปีนี้ครับ ฝนดีใหญ่ครับ ตกมาแล้วก็แต่แรงๆครับ ตกมาแล้วก็แรงตกมาแล้วก็แรง แรงมากครับแรงมาก ครับทะเล ทะเลทะเล <coughs> ดีจริงๆ คักคักคักปีนี้ครับ ฝั่งนี้ผมก็ไม่ได้ไถครับมีแต่หญ้า ฝั่งนี้ไถไม่ได้ แล้วเมื่อไรจะแรงให้ไถ ฝั่งดูครับ มีแต่น้ำเต็มในเต็มหนึ่ง นี่ครับ น้ำคักน้ำมันแท้ หญ้าก็ขึ้นเลยครับที่นี่ หญ้าท่วมหัวเขา คักคักคัก มีแต่น้ำมีแต่น้ำ นี่ครับ เต็มดิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับนี่ครับมันพามาดูน้ำครับ น้ำคักน้ำแม่นครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็เกษตรข้างบ้าน channel เป็นหน่วยคลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ